ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ กับแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์เก็บออม ยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารธอสให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด เลยทีเดียวนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ออกแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดี เงินฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงนะครับ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตัวแคมเปญนี้นะครับ เปิดบัญชีได้ตั้งแต่นะครับวันนี้จนถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินหรือสิ้นสุดระยะเวลาโครงการนะครับ โดยรายละเอียดนั้นนะครับ มีดังนี้ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง ห้าร้อย บาท อัตราดอกเบี้ยต่อปี กรณีวงเงินคงเหลือไม่เกิน สองแสน บาท อัตราดอกเบี้ยจะเท่ากับ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทั้งจำนวน กรณีวงเงินคงเหลือมากกว่า สองแสน บาท อัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารทั้งจำนวนนะครับ ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามประกาศของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารนะครับ หลักเกณฑ์และเงื่อนไข รับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดา ยกเว้นคณะบุคคล ห้างหุ้นส่วนนะครับ หรือยกเว้นพนักงาน พนักงานสัญญาจ้าง ลูกจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้ เปิดบัญชีเงินฝากหนึ่งรายต่อหนึ่งบัญชีเท่านั้น ไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วม จ่ายดอกเบี้ยงวดบัญชีนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน และ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ของทุกปีนะครับ เปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้น รับเปิด นะครับ บัตร เอ ที เอ็ม ฟรี และได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในปีแรกเท่านั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงทะเบียน เพื่อเปิดบัญชีนะครับ เงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีกัน อ่ะ ลิงก์นี้นะครับ สนใจฝากเงินกับธกสดอกเบี้ยสูงรับเต็มๆไม่เสียภาษีก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับมาได้เลยนะ ชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์จังหวัดนะครับ และเลือกสาขาที่จะสะดวกนะครับ ให้ติดต่อเข้าไปนะครับ ก็กรอกจังหวัดมาเลย เช่นกรุงเทพใช่ไหมนะครับ เลือกสาขามานะครับ เลือกช่วงเวลานะครับ แล้วก็ติ๊กธนาคารอาคารสงเคราะห์ตระหนักถึงความสำคัญนะครับ ฉบับนี้เพื่อขออนุญาตยินยอมให้เก็บรวบรวมนะครับ ใช้และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของท่านนะครับ ท่านจะยินยอมหรือไม่นะยินปุ๊บแล้วก็ส่งข้อมูลเลยนะครับ เพื่อเขาจะได้รับข้อมูลว่าเราสนใจนะครับ ดอกเบี้ยเงินฝากกับ ทางธอสนั่น ธอสนะครับ แล้วก็เขาจะได้ ติดต่อกลับมานะครับให้ข้อมูลหรืออะไรหรือไปสอบถามที่สาขาเลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องมารอตรงนี้นะ
คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะ ยังไม่เกิน สองหมื่น บาท ยังไม่ถูกหักภาษีณที่จ่ายรับดอกเบี้ยไปเต็มๆเน้นๆ ไม่ต้องแบ่งใครเลย สรุปเงินต้นนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ย สองพันเจ็ดร้อย ห้าเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท รับไปเลยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับแคมเปญเงินฝากเก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารธอสกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะห้ามพลาดเด็ดขาดมีอัตราดอกเบี้ยดีๆนะครับมาพูดคุยกันเดี๋ยวเราผลัดเปลี่ยนตัวเลขนะครับนะกันไป ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับสาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ